สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 17:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ชนิดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิรมงกุฎและประถมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน 3,360 คนเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปี 2556 เครื่องราชอิสริยาภรณ์คือสิ่งซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงเกียรติยศและบำเหน็จความชอบเป็นของพระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้นสำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความชอบในราชการสำหรับพระราชทานแก่ผู้กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาและประชาชน วันนี้เวลา 8:56 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่งร่วมงานวันสงกรานต์ของชมรมบาลีสันสกฤตในงานพิธีทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลแก่ปูชนียาจารย์ผู้ล่วงลับ จากนั้นพระราชทานน้ำสงกรานต์และของที่ระลึกแก่พระอาจารย์อาวุโสที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีและสันสกฤตสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งประธานชมรมบาลีสันสกฤตกิตติมศักดิ์ตลอดพระชนชีพได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสทุกปี โอกาสนี้พระราชทานพระราชานุญาตให้คณาจารย์และสมาชิกอาวุโสชมรมบาลีสันสกฤตถวายน้ำสงกรานต์และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฐานิชชาครัตพงศ์ประธานชมรมบาลีสันสกฤตพร้อมด้วยอาจารย์อาวุโสถวายพระพรในวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2557 สำหรับกิจกรรมในปีนี้นอกจากการทำบุญแล้วยังมีการนำเสนอผลงานวิชาการของนายพิสิทธิ์เจริญสุขศิษย์เก่าและอดีตผู้อำนวยการกองศาสนูปถัมภ์กรมศาสนาเรื่องพระพุทธศาสนาประจำชาติไทยรวมทั้งได้พระราชทานเรื่องเล่าตามพระราชอัธยาศัยด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกับมหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีน
วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องอาหารเคอรี่คิทเช่น โรงแรมเคอรี่กรุงปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนทุนพระราชทานเฝ้าทูลละอองพระบาท และพระราชทานเลี้ยงอาหารเช้า เวลา 9:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์มนุษยศาสตร์หลี่เจ้าจี มหาวิทยาลัยปักกิ่ง อาคารหมู่แห่งนี้เดิมเป็นวังของพระราชธิดาพระเจ้าจักรพรรดิเจียชิง สมัยราชวงศ์ชิง ต่อมาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ปัจจุบันเพิ่งเสร็จ ใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอนและการวิจัยของวิชาด้านอักษรศาสตร์ คือภาควิชาปรัชญา ประวัติศาสตร์ วรรณคดี เนื่องจากสถานที่เดิมคับแคบ จึงย้ายมาอยู่ที่ใหม่ เป็นหมู่อาคารขนาดใหญ่ 6 อาคาร ภายในมีชั้นเรียน ห้องพักอาจารย์ ห้องประชุมต่างๆ อย่างพร้อมมูล แสดงให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยปักกิ่ง เห็นความสำคัญทางวิชาการทางอักษรศาสตร์ ถือว่าเป็นพื้นฐานสร้างความเป็นมนุษย์ ให้รู้จักคิดตั้งคำถาม รู้จักวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เข้าถึงสุนทรียะทางภาษาและวรรณคดี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ Biodynamic Optical Imaging เป็นศูนย์วิจัยทางชีววิทยาที่ใช้เทคนิคการถ่ายภาพกำลังขยายสูงระดับนาโนทำให้สามารถมองเห็นการทำงานของเซลล์ที่มีชีวิตและโครงสร้างโมเลกุลขนาดใหญ่ เทคนิคการถ่ายภาพนี้มีประสิทธิภาพสูง สามารถนำไปประยุกต์ใช้หลายด้าน เช่น การคัดเลือกเซลล์ไข่ที่พันธุกรรมสมบูรณ์ที่สุดสำหรับการทำเด็กหลอดแก้วการถอดรหัสพันธุกรรมได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงได้มาก การศึกษาโครงสร้างสามมิติของโมเลกุลขนาดใหญ่ การตรวจหาเซลล์มะเร็งในร่างกาย และการศึกษากระบวนการต่างๆของเซลล์ขณะยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษซี่เสียน ส่งบันทึกเทปแสดงความยินดีกับโครงการเยียนจิงสุยถังของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง โครงการเยียนจิงสุยถังเป็นสถาบันที่ตั้งขึ้นใหม่ จะรับนักศึกษา 100 คนจากทั่วโลก ศึกษาด้านวัฒนธรรมจีน เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมจีนให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์หวังเอินเกอร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยปักกิ่งและคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทและมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ศาสตราจารย์หวังกล่าวว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระราชทานความช่วยเหลือและความร่วมมือด้านต่างๆแก่มหาวิทยาลัยเป็นอย่างดี ทางมหาวิทยาลัยจะไปเยือนประเทศไทยและขอพระราชทานพระราชวโรกาสเฝ้าทูลละอองพระบาทอย่างเป็นทางการเพื่อกราบบังคมทูลเรื่องความร่วมมือของสองประเทศ ในปีคริสตศักราช 2018 มหาวิทยาลัยจะมีอายุครบ 120 ปี จะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่และจะกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นคณะกรรมการจัดงานเพื่อจัดหาทุนในการพัฒนามหาวิทยาลัยและขอให้ไทยส่งนักศึกษามาเรียนในโครงการเยียนจิงสุยถังด้วย ในตอนเที่ยงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปห้องหงหยาคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่งถวายพระกระยาหารกลางวัน ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกับมหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีน มหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนนี้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐและเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์ความร่วมมือครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้รับทุนรัฐบาลไทยมาศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีน สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับทุนปีละไม่เกิน10 ทุนเดิมตกลงความร่วมมือเป็นเวลา2 ปีคือระหว่างปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2554 ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนร่วมกับศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัตยพงศ์รองประธานกรรมการคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและมหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนเห็นชอบร่วมกันที่จะขยายเวลาความร่วมมือออกไปอีก3 ปีตั้งแต่พุทธศักราช 2558 ถึง 2560 และเพิ่มความร่วมมือด้านการเรียนภาษาจีนและการแลกเปลี่ยนความรู้และการวิจัยระหว่างนักศึกษาไทยและจีนมากขึ้นปัจจุบันมีนักศึกษาไทย 16 คนกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนทรงพบนายหยูเจิ้งเซิงประธานที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนและมีพระราชปฏิสันถานด้วยนายหยูเจิ้งเซิง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ศาลาสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนเปิดให้เข้าชมเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมาจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการเรื่องประวัติความเป็นมาของการตั้งสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1949 ถึงปัจจุบัน เป็นสถานที่วิจัยด้านประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการเรื่องการเมืองของจีนและเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านวัฒนธรรมระหว่างสมาชิกสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนสำหรับประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันได้แก่เหมาเจ๋อตุง โจวเอินไหล เติ้งเสี่ยวผิง และนายหยูเจิ้งเซิงเป็นประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนคนปัจจุบัน ในตอนเย็นเสด็จพระราชดำเนินไปสวนสาธารณะรื่อฐานทอดพระเนตรวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจีนและบรรยากาศภายในสวน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังท่าอากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร มีนายปลันเทพรักษ์เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าส่งเสด็จ และวันนี้เวลา 15:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย แม่บ้านเหล่าทัพและข้าราชการเฝ้ารับเสด็จ การเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการทรงลงพระนามในบันทึกความเข้าใจกับสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษ ความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับองค์กรสาธารณสุขอังกฤษครั้งนี้ นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและประชาชนไทยแล้ว ยังช่วยลดปัญหาภัยคุกคามสาธารณสุข ป้องกันการเกิดโรคจากการรับสัมผัสสารเคมี ตลอดจนภัยคุกคามด้านสาธารณสุขอื่นๆที่เวทีโลกมีความกังวล นักวิจัยจากองค์กรสาธารณสุขประจำศูนย์วิจัยขององค์กรในเมืองออกฟอร์ดยังสนใจที่จะร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในเรื่องการศึกษาผลกระทบของมลพิษในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอากาศต่อสุขภาพของประชาชนในวัยต่างๆด้วย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ